สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูยำไข่ดาวกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ขึ้นช่าย พริก มะนาว มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ไข่ไก่ ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง แล้วก็น้ำมันค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาทำการดาวไข่ของเรากันก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นี่นะคะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ของเราลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ให้ครบ5ฟองเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราดาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นให้มันได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปทำการยำของเรากันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็จะ ผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็ยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะพอเรา ยำเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะ เอาไข่ดาวของเรามาใส่เลยค่ะ แล้วเราก็ยำให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะพอยำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะไปจัดจานกันเลยค่ะ นี่นะคะพอเราจัดจานเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็หมุน